ค่ะพี่นาดาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องน้ำอิงค่ะ
วันนี้เราก็จะมาระบายสี อี พี เท่าไหร่คะ
บีสองค่ะ
อี พี สองแล้วนี่ของพี่เป็นนี่ซาบิโตะค่ะกิยูผู้หญิงเอง
ของหนูนะคะ
ใคร อยากโหลดภาพนะคะ สามารถโหลดตรงนี้ได้เลยเนาะที่โหลดภาพ
ของหนูเป็นอย่างนี้ค่ะ
มิซิริกับโอบาไน
คุจินกันเล
นี่คู่จิ้นกันเลย
ย
นี่โหลดภาพตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวยายจะมาระบายด้วยยายเป็นภาพนะคะ
เนี่ยเป็นภาพ L O L ไม่เกี่ยวกันเลยอะ
ป้าเดี๋ยวเราตัดภาพให้พี่ตัดเสร็จเลยไหมคะ
ดีเหมือนกันนะน้อง มันจะได้รวดเร็ว
ไปกันเล
เดี๋ยวเราตกแต่งด้วยอันนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคน
ย ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กดเองเดี๋ยวพี่กดเองพี่พี่ไม่พลาดหรอกโอเคบ๊ายบายโอเคนะคะตอนนี้เราก็ระบายสีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ ว
แล้วก็ขอตัวเก็บสีแป๊บนึงนะคะ
อีกสี่ห้าจ้ะโอ้ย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 อือหือจะไปก่อนเลยอือหือไปก่อนเลยอือหือไปก่อนเลยลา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 เก็บหมดค่ะเก็บหมดเก็บหมดค่ะเก็บหมด
คือยายไม่ได้มาระบายเลยทุกคนอ่ะเอาเก็บ อันนี้คือภาพที่เหลือนะคะ ยังไม่ได้ระบายเดี๋ยววันพรุ่งเราจะมาเปิดดูระบายเหมือนเดิม อี พี ที่สามเลย มาอันนี้ไปทิ้งสิ
สลับใส่ตรงนี้นะคะ
เก็บเลยอันนี้เราจะมาเก็บที่รางกันทีมงานเก็บให้หน่อยค่ะ
ครับ
<laughs> ทีมงานเก็บให้หน่อยครับ เดี๋ยวพี่ไปเรียกน้องก่อนนะคะ น้อง
ครับ
ไปยัง
ได้แล้วค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวมาโชว์ภาพกัน นี่นะคะนี่ใครชอบของพี่นะคะโหวตหนึ่งมาด้วยนะวันนี้คือไม่ได้ตกแต่งรีบเกินใครชอบของพี่โหวตหนึ่งมาเลยขนาดรีบยังสวยเลยโหลดภาพตรงนี้นะนี่
แจกรูปภาพ ระบายสีการ์ตูน
แจกรูปภาพระบายสีการ์ตูน ของน้องก็ตกแต่งข้างล่างนิดเดียวเอง ใครชอบของน้องนะคะโหวตส่งมาด้วยนะ
สีลิงเหมือนจริงอ่ะ
ก็ ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มานี่
โอเคค่ะ กดละ แล้วก็กด subscribe นะคะ
ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ กดเยี่ยมด้วย โอเคนะคะก็เพียงเท่านี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย
ย
เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย